ใส่ปุ๋ยคือหดน้ำนั่นฮะ ฮะ ไปเบิ่งก่อน ใส่ปุ๋ยคือหดน้ำเพิ่น โอ้หดน้ำหดน้ำ <laughs> บ่มีตอนบ่มีตอน เบิ่งแปลงผักพี่น้อง สามทุ่มครึ่งแปลงผักแปลงผัก ดอก แก่หมดแล้วบ่ได้มาเด็ดกิน บ่มีฮอดเวลาฮอดกินผักพี่น้องเอ้ย ดอกมันแก่หมดแล้ว ลมหลายมื้อนี้ลมคักคัก กระลอกกระลอก เบิ่งบรรยากาศสี่ทุ่มครึ่งพี่น้องฟ้าแดงๆมื้ออื่น อีกฝนตกอีกแล้วนะ มื้ออื่นเบิ่งพยากรณ์ฝนตก โอ้หน่วยนี่สุกแล้วตัวนี้ สุกเป็นบางหน่วย ต้นเรียบพี่น้อง ริบ พวงอยู่ คือสุกเป็นจังซี่คือสุกเป็นหน่วยบ่สุกเป็นพวง หน่วยสุกหน่วยบ่สุก แปลกประหลาดกำลังจะเพิ่มเพิ่มพี่น้อง ดกเลยโยกเลยยากก็ว่าบ้านนี้ว่ากินดอก มันมีเวลากินปล่อยให้ตะนกกิน ทุกปี นะ ดกดก ถ้าเป็นสุกๆนี่เขาไม่ไก่เสียงนกบิน นกหยาดคน พูดนะ ดก ล้มล้มล้มเนื้อนี่ เนื้อนี่ค่อยแซ่บบักยมฝรั่ง ค่อยสมปุยลุยอันนี้ ว่าท่านได้ใหญ่ปานใด ตำแซ่บอันเนี้ย สม พวกยม อืม สมแล้วต้นเนี่ย หาต้นเนื้ออ่อนอยู่ ต้นนี้อ่ะ กินเนื้อใหญ่กว่ากันน้อยหนึ่งแล้วก็หวาน กว่า เอ้า แม่งอันนี้เพิ่นจะออกกล้อง ซิมอน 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 ได้มีเวลาถ่ายคงถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย น่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ช่วงนี้เฮ็ดงานหลาย หาเงินซื้อหมากซื้อผู้พี่น้อง ดอก แซ่บด้วยเนี่ย เอาไปตำคือบักยม ไม่ขอมันก็ติคือบักยม คล้ายๆบักยม น้อยคือบักขามป้อมแต่ว่ารสชาติคือบักยม บ้านเฮาคือบักขามป้อมอะเนาะ หน่วยมันจากบักขามป้อมบ่เนาะเด็กน้อยสมัย บอกก็ นั่นก็สิสุกสุกก็สิหวานๆอมๆเปรี้ยวๆหวานอมเปรี้ยว แซ่บ สี่ทุ่มแล้วจะได้ไปนอนแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อเช้าตื่นแต่เช้า ขายของ <laughs> ขายของบ่ายโมงหรอกเพราะว่าไปห้องปรับปรุงปรับเปลี่ยนเนาะ ห้องประทันก็ แล่นขายคิด ห้องไปแล้ว ช่วงนี้ฝนตกแน่ลูกค้าบ่หลายปานใดเพราะมีเวลาได้นั่ง มันแดดดีๆเนี่ยโอ้ย งานสำคัญอยู่ สม เวลาเอาไปคลุกๆๆใส่ พริกผงหน่อยหนึ่งใส่ ผงชูรสใส่น้ำปลาแซ่บเลยพี่น้อง แซ่บ เนื้อเอ็นยืด มัดอันลกยาออกไข่ซอสยาออกไข่หวาน เกิดเอง ไม่ให้ลุงตัดหญ้าแล้วก็มาตัดทิ้งไปแล้วบ่ ดอกหญ้าเด้นี่พี่น้อง งามบ่งามเนาะ ถึกลมเพิ่นจิลมแล้วนี่ ดอกหญ้า ทางสนาม น้ำนี่เจ้าของบ่อยู่ประตูหน้าต่างเปิดอ้าคักแท้ฝนตกคือว่าสาดเด้ หลานสาวมาขายของซอย นะ ฮะ ฮะจบคลิปให้แน่นะ จบคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ แม่เพนหน่อยนะคะบางสิ เอานะเฮ้ย เฮ้ย ขอหน้าขอหน้าหน่อย ปึ๊บปึ๊บ เอา ไปใส่คือว่าอยากเขากล้องอยู่อันนี้ อันนี้แบบ ไปแล้วพี่น้องขออนุญาตจบคลิปด้วยจะเด้อพอกันไหมคลิปหน้าถ้ามีโอกาส <laughs> อย่าลืมกันเด้อจะได้ยืมกันเด้อ ขึ้นหอดคือเก่านะจ๊ะเนาะบ่ได้ไปหาพี่หาน้องก็ขอโทษขออภัยด้วยจะเด้อเฮ็ดงาน หาเงินซื้อหมากซื้อผู้อยู่จ้ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะขอให้ถูกหวยรวยเบอร์เด้อมื้ออื่นเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ ลูกสามตัวเพิ่น ลูกแฝดสองตัว เพราะปกตินี่จะเห็นตอนเพิ่นลูกน้อยๆปีนี้บ่เห็นเพิ่งเห็นนี่ล่ะ แต่ตะกี้เห็นลูกน้อยๆยังเป็นลายจุดๆอยู่ โชคดีโชคดีมื้อนี้เห็น สุกบีเพิ่นจิมาเนี่ยแถวๆนี้ล่ะ อันตัวน้อยๆถ้าเป็นอัน ถ้าเพิ่นเห็นคนที่เพิ่นจิหมอบ หมอบดักโพเด้ <laughs> ยามห้องหาแม่น่ะห้องคืออันแมวนี่แหละแอะแอะแอะ